สวัสดีค่ะ มาเจอกันที่ครัวอิ่มอร่อยอีกแล้วนะคะ วันนี้ครัวอิ่มอร่อยจะชวนเพื่อนๆมาเข้าครัวทำวุ้นกะทิกาแฟไว้กินกันนะคะ เพื่อนๆ เราไปลงมือทำได้ดูส่วนผสมว่าเราใช้อะไรมั่งนะคะ วุ้นกะทิกาแฟของเราวันนี้ เราจะใช้น้ำเปล่า 250 กรัม กะทิหัวกะทิ 250 กรัมนะคะ แล้วก็จะมีผงวุ้น อย่างละ 1 ช้อนชาครึ่ง กาแฟ 2 in 1 2 ซอง น้ำตาล 80 กรัม เกลือ 1/4 ช้อนโต๊ะ เรามาลงมือผสมกันเลยนะคะ ผสมลงในหม้อเลยนะคะ น้ำเปล่า ใส่น้ำเปล่าลงไปเลยนะคะ ผงวุ้น 1 ช้อนชาครึ่งเทลงไปเลย จะคนผงวุ้นกับน้ำเปล่าให้ละลายเข้ากันนะคะ แล้วเราจะทิ้งไว้อย่างนี้ 15 นาทีนะคะ เพื่อให้วุ้นอิ่มน้ำ เสร็จแล้วในตัวของกะทิเราจะเทหัวกะทิลงไปเลย ผงวุ้น 1 ช้อนชาครึ่งเหมือนกันนะคะ เราก็จะคนผงวุ้นกับหัวกะทิให้เข้ากันละลายให้เข้ากัน แล้วเราก็จะทิ้งไว้ 15 นาทีเหมือนกันนะคะพอได้เวลาครบ 15 นาทีแล้วเราก็เตรียมขึ้นตั้งไฟเลยนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนปานกลางนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะสุกนะคะ คนตลอดเวลานะคะ เช็คดูด้วยนะคะว่าผงวุ้นสุกหรือยัง ยังมีเม็ดติดตรงนี้ไหม ตรงที่คนไหม ติดข้างหม้อไหม เราคนตลอดเวลาต้องให้ผงวุ้นสุกให้หมดก่อน เราเช็คดูว่าผงวุ้นสุกหมดแล้วเราก็เตรียมปิดไฟยกเลย เราก็เตรียมกาแฟที่เตรียมไว้ใส่ลงไปเลย เพื่อนๆจะใช้ยี่ห้ออะไรได้หมดนะคะ ใส่ลงไปเลย 2 ซอง คนคลุกเคล้าให้เขาเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ตักไปใส่พิมพ์เลยนะคะ เราก็มาเคี่ยวในตัวของกะทิต่อวุ้นกะทิต่อนะคะ จะใส่น้ำตาลลงไป 100 กรัม แต่ถ้าเพื่อนๆชอบหวานมากก็เพิ่มได้นะคะ ถ้าหวานน้อยก็ลดปริมาณลงได้นะคะ เสร็จแล้วเราเช็คดูถ้าว่าวุ้นของเราสุกหมดแล้วเราปิดไฟยกลงเลยนะคะ ตัวพิมพ์ของเราวันนี้เราจะใช้พิมพ์ซิลิโคน 5 เซนนะคะเพื่อนๆเราเอาพิมพ์มาวางบนถาดลองถาดเนี่ยเราใส่น้ำไปนิดหน่อยเพื่อให้วุ้นของเราเช็คตัวไวนะคะ เราเอาน้ำใส่ถาดแล้วก็เอาพิมพ์วางเสร็จแล้วเราก็เอาวุ้นของเรามาหยอดเลยนะคะ เราก็จะหยอดวุ้นลงไปเลยนะคะ ชั้นแรกเราใส่วุ้นกาแฟลงไปก่อน ความหนาเราจะเอาเซนหนึ่งนะคะ แล้วแต่เพื่อนชอบหนามากหนาน้อยแล้วก็ขึ้นอยู่ที่พิมพ์ด้วยนะจ๊ะ หยอดของเราจนหมดแล้วเราก็จะรอให้เขาเช็คตัวนะคะ เราไม่ต้องรอให้แข็งมาก ถ้าแข็งมากวุ้นเราจะไม่ติดกันนะคะ เราจะรอให้เขาเช็คตัวแป๊บนึง ส่วนวุ้นที่เรายังหยอดไม่เสร็จ เราสามารถเอามาวอร์มไฟได้นะคะ อย่าให้เขาแข็งเย็นนะคะตอนนี้เราก็มาเช็ค ดูนะคะ ถ้าว่าพอใช้ได้เราเทลงเลยนะคะ เราจะไม่ปล่อยให้แข็งนะคะ ถ้าแข็งเขาจะไม่ติดกันนะคะ เราก็จะเทชั้นหน้ากะทิลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทิ้งให้เขาเช็คตัวอีกครั้งนึง เดี๋ยวเรากลับมาเทวุ้นกาแฟอีกชั้นหนึ่งนะคะ แตะดูนะคะ เราเอามือแตะดู ถ้าเขาพอใช้ได้เราเทใส่ลงไปเลย เพราะว่าทุกครั้งเราจะไม่ให้วุ้นแข็งตัวนะคะ เพราะเขาจะไม่ติดกันนะคะ จะหยอดกาแฟลงไปอีกชั้นนึง เราก็หยอดเสร็จแล้วเราก็จะรอหยอดวุ้นหน้ากะทิอีกครั้งนะคะ เราก็จะรอให้เขาเช็คตัวอีกค่ะ ตอนนี้เรามาเช็คดู พอใช้ได้แล้วเราเอาวุ้นหน้ากะทิเทอีกรอบหนึ่งนะคะ เรียบร้อยหมดแล้วรอเขาเช็คตัวอีกครั้ง เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ คราวนี้เราก็ได้เวลาเรามาเช็คดูกันนะคะ ว่าวุ้นเราเป็นยังไงนะคะเรามาแกะกันนะคะ แกะด้านข้างนี่ง่ายๆง่ายๆเขาจะออกง่ายมาก คว่ำเลย ดันตูดออกมาเลย ออกมาเลย สวยงามมากนะคะ เราจะแกะของเราไปจนหมดนะคะ ก็ได้มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆหน้าตา กาแฟกะทิน่าทานมากนะคะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครัวอิ่มอร่อย Channel ด้วยนะคะ เผื่อจะพลาดคลิปหน้าครัวอิ่มอร่อย Channel มีเมนูเด็ดๆอะไรแบ่งปันสู่กันทำกินนะคะ คลิปนี้วันนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ